ช่วง ตลอดชิม
ค่ะก็กลับมาในช่วงนี้นะคะ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องอาหารดีกว่านะคะ เพราะว่าอาหารนี้หน้าตาน่ารับประทานทุกอย่างเลย เริ่มจากเมนูแรกอันนี้เห็นเป็นเหมือนแบบโหเป็นชาวบ้านจริง ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นไข่ไก่เรานี่แหละค่ะ เอามาทำเหมือนจะเจียวนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แต่ใช้เป็นแบบ ปิ้งปิ้งกับเตาถ่านปิ้งกับใบตองอะค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นไข่ป่ามค่ะ
ไข่ปลา
ใช่ค่ะ เป็นแบบ มันจะไม่มีน้ำมันแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลอะไรแล้วก็คือแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็จะหอมแบบใบตองอะค่ะ
ก็เหมือนก็คือไข่เจียว
ใช่ค่ะ
ทั่วๆไปนี่นะ
ใช่ค่ะเหมือนไข่เจียวแต่พี่จะใส่กุ้งเนื้อกุ้งไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใส่เนื้อกุ้งไปด้วยแต่ที่เป็นเสน่ห์ของมันก็คือมันหอมใบตองแล้วก็เป็นธรรมชาติตรงเนี้ยค่ะ
อันนี้จะไม่มีน้ำมันใช่ไหม
ไม่มีน้ำมันค่ะไม่ได้ใส่น้ำมันค่ะ
วิธีการก็คือ เอาไปปิ้งเหรอ
ค่ะปิ้งใบตอง
เอาไปปิ้งกับใบตองโอ้จริงด้วยไม่มีแบบน้ำมัน
ใช่ค่ะ น้ำมันใช่ค่ะปิ้งใบตอง
ออกมาเลย
แล้วมันจะไม่เลี่ยนนะคะไว้ทานแล้วก็จะไม่เผ็ด
หน้าตาเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็คือเราตีไข่ปกติใส่เครื่องปรุงปกติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เพิ่มเป็นกุ้งมาอย่างนี้
ใช่ค่ะใส่เนื้อกุ้งบางทีก็ใส่เป็นแหนมมั่งอะไรเงี้ยแล้วแต่
อืมแล้วก็เอา
ถ้า ช่วงเทศกาลเป็น ไข่มดอะไรเงี้ยก็ใส่เป็นไข่มดแดงแทนอะไรเงี้ย
อ๋อ วิธีการก็คือเอาใบตองไปวางบนกระทะ
กระทะค่ะ
แล้วก็เอาไข่ใส่ไปบนใบตองอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นบ้านนอกจริงๆก็คือจะปิ้งกับเตาถ่านปิ้งแบบเป็นถ่านเลยแต่อันนี้เราแบบกระทะเราก็พอได้อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ อันนี้เป็น เมนูถือได้ว่าท้องถิ่นจริงๆ
ใช่ค่ะท้องถิ่น <laughs> ถ้าไม่ใช่ท้องถิ่นก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> เออเพราะไม่เคยเห็น
<laughs> ลองชิมดูค่ะว่าอร่อยหรือเปล่า
<laughs> ลองชิมนะคะเรียกว่าไข่ป่าม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีน้ำมันเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม ได้กลิ่นใบตอง
ใช่ค่ะมันจะหอมค่ะ
แล้วมันก็จะไม่เลี่ยนน้ำมันเหมือนไข่เจียวบ้านเรานะ
ใช่ค่ะ <laughs>
ไปดูเมนูต่อไปกันดีกว่านะคะนี่อันนี้เป็นอะไรคะ
ค่ะ อันไหนคะนี่เป็นลาบเหนือค่ะเป็นลาบสุกค่ะลาบคั่วค่ะลองชิมดูมันจะหอมเครื่องเทศค่ะ
นี่ ลาบเหนือ ใส่เครื่องเทศด้วยเหรอ
ใช่ค่ะถ้าลาบเหนือต้องใส่เครื่องเทศ ถ้าลาบเหนือจะใส่เครื่องเทศ
คงจะถูกใจ สำหรับใครที่ชอบรับประทานอาหารเหนือนี่เหนือแท้ๆ
ใช่ค่ะแล้วก็มีผัก แล้วก็มีผักชาวบ้านผักสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ได้กลิ่นเครื่องเทศจริงๆด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้รสชาติ อาหารเหนือก็เคยกินที่อื่นๆ อย่างที่พี่ป่านบอกเลยก็คือว่า มันไม่เหนือ100%
ใช่ค่ะพี่ปั่นก็คือถ้าคิดที่จะทำร้านอาหารเหนือแล้วเราก็จะต้องแบบให้เหนือจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆถ้าผสมไทยกลางผสมกันมามันก็จะยังไม่ออก concept เหนือจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลย
ใช่ค่ะก็คือต้องถ้าคนเหนือได้รู้จักได้เคยทานเขาก็จะเคยทานแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า ใช่เป็นรสชาติของคนเหนือจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รสชาติก็คือจากที่เคยไปทานที่เชียงใหม่ลำปางเชียงรายก็คือยกมาอยู่ที่นี่หมดแล้วที่พิษณุโลกนะคะหาทานได้
ใช่ ใช่ค่ะ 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 อันนี้แกงฮังเลค่ะ
แกงฮังเล
ใช่
เออสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะคะแกงฮังเลชื่อเหมือนเป็นของอาหารทางใต้
ใช่แล้วก็ใส่ขมิ้นใส่อะไรเหมือนทางใต้แต่เป็นแกงเหนือค่ะ
อันนี้เป็นของเหนือแท้
ใช่ค่ะแกงฮังเลต้องเป็นของทางเหนือ
ๆหลายคนก็คงเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นอาหารของทางใต้แกงฮังเลเหมือนชาวเลงแต่คือเป็นอาหารของทางเหนือ
<laughs> อ๋อ พอฮังเลเสร็จปุ๊บเราเอามาทำเป็น คั่วโฮะได้เป็นแกงโฮะได้ค่ะเอาผักเอาวุ้นเส้นเอาหลายๆอย่างมารวมกันก็จะเป็นแกงโฮะไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ <laughs> สามารถปรับประยุกต์ได้ด้วยนะคะสำหรับแกงฮังเลแล้วก็เพิ่มวัตถุดิบอื่นๆให้เป็นอีกอย่างหนึ่งได้ด้วย
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ มีติดมันด้วยนะต้องติดมันนะคะฮังเลอ่ะ
อืม
ถ้าไม่ติดมันไม่อร่อย อ่ะลองชิมดูฮังเลอร่อย
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเนื้อนุ่มมากเลย
ใช่เพราะพี่ปั่น
กด กดลงไปเนื้อนุ่มมาก
เพราะพี่ปั่นตุ๋นด้วยหม้อของลีน่าแวร์ไงคะพี่ปั่นซื้อหม้อของลีน่าแวร์มาตุ๋น
อ๋อที่ก็บอกว่าหม้อแบบนี้ดีอะไรเงี้ยที่
ใช
หามานี่นะคะ
่ ก็เซตหนึ่งก็หลายตังค์ค่ะเป็นแสนนะหม้อ
อืม คุณผู้ชมคะ กับข้าวที่เราทานอยู่ตรงนี้นะคะ
80,000 <laughs> เพราะหม้อตัวนี้จะเป็นหม้อแบบว่า หม้อแบบ เป็นเก็บความร้อนได้ดีมากค่ะแล้วก็
ค่ะ
save เวลาแล้วก็ทำให้รสชาติของอาหารจะกลมกล่อมแล้วก็รสชาติอาหารจะไม่ไปไหนเลยอย่างผักที่เราต้ม ทานกับน้ำพริกอะไรเงี้ยก็ไม่มีวิตามินที่หายไปไหนเลยใช่ค่ะ
หายไปยังอยู่ โอ้อาหารนี่
เพราะต้มแบบไม่ได้ใส่น้ำเลยเอาปิดฝาไว้แล้วก็สุกแบบ
เหมือนเป็นนึ่งไอ้น้ำอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้โหอาหารจะไม่อร่อยได้ไงคะคุณผู้ชม
ธรรมชาติใช่ค่ะ <laughs> ลงทุน
ลงทุนนี่นะคะหม้อทำฮังเลนี่ชุดละประมาณ800,000
<laughs> แปด
80,000 80,000โอ้โห
หมื่น 85,000
อร่อยอร่อยต้องอร่อยแน่
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวพอ มีฤดูกาลมีเห็ดมีอะไรออกเงี้ยพี่ปั่นก็สั่งมาจากลำปางเลยค่ะที่บ้านเลย ก็มีเห็ดตามฤดูกาลมีอาหารตามฤดูกาลมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
วัตถุดิบก็ส่งตรงมาเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยว
อีกอย่างหนึ่งที่จะขาดไม่ได้สำหรับอาหารเหนือก็คือน้ำพริกหนุ่ม
ใช่ค่ะ <laughs> มีน้ำพริกหนุ่ม
<laughs>
มีน้ำพริกหนุ่มมีไส้อั่วอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำพริกหนุ่มนี่กินกับอะไรถึงจะอร่อยคะ
กินกับแคบหมู
อ๋อกินกับแคบหมูนี่ไง
อ่า แคบหมู
นี่นะให้กินกับแคบหมูเพราะว่าใครที่เดินทางไปทางเหนือเนี่ยต้องซื้อ
ใช่แคบหมูมาฝากกับน้ำพริกหนุ่ม
แคบหมูแล้วก็น้ำพริกหนุ่มมาฝากกันนะคะนี่ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลเดินทางมาที่นี่เลยร้านพรพัฒน์นะคะที่ผกาวรรณอพาร์ตเมนต์นี่แหละมาทานน้ำพริกหนุ่มได้เลย
<laughs> ใช่ ค่ะ ค่ะ
ลองชิมน้ำพริกหนุ่มต้นตำรับกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
ต้องทานกับแคบหมูด้วยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะกรอบเชียว
<laughs> ใหม่ตลอดค่ะแคบหมูก็เป็นแคบหมูใหม่ตลอด